มันไม่ใช่แค่ข่าวย้ายทีม แต่มันคือสัญญาณอันตรายของแมนยู บรูโน่ แฟร์นันเดสอาจจะอำลาแมนยูไนเต็ดในเร็วๆนี้ เพราะเขาเริ่มหมดศรัทธากับทิศทางของทีม ผลงานในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ถือว่าน่าผิดหวัง แมนยูไนเต็ดหล่นไปอยู่อันดับ สิบหก และเสี่ยงที่จะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า แม้จะยังมีโอกาสคว้าแชมป์ยูโรปาลีกแต่ก็ไม่มีใครกล้ารับประกันอะไรได้เลยสำหรับบรูโน่ซึ่งตอนนี้อายุ สามสิบ ปี นี่คือช่วงเวลาสำคัญในอาชีพ เขายังต้องการลงเล่นในเวทีใหญ่ ยังอยากพิสูจน์ตัวเองในเกมระดับยุโรป และตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา เขาคือคนที่ประคองแมนยูไนเต็ดให้ไปในทิศทางที่ดี ยิงและจ่ายรวมกัน สามสิบแปด ลูกจากทุกรายการ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่ออัลฮิลาลทีมเงินถังจากลีกซาอุยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโรต่อปี หรือราวๆ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท มากกว่าที่เขาได้อยู่ตอนนี้ถึง สี่ เท่า ข้อเสนอระดับนี้ต่อให้รักสโมสรแค่ไหนก็ต้องคิดหนัก แน่นอนว่ามีคนพยายามเหนี่ยวรั้งเขาเอาไว้ รูเบน อโมริมถึงขั้นพูดว่าเขาจะไม่ไปไหนเพราะผมบอกเขาไว้แล้ว แต่นั่นคือคำพูดในวันที่ยังไม่มีเงินก้อนโต ถ้าบรูโน่ตัดสินใจย้ายจริง แมนยูไนเต็ดจะไม่แค่เสียมิดฟิลด์ตัวเก่ง แต่จะเสียผู้นำหนึ่งเดียวในสนามที่ยังพยายามแบกทีมในวันที่ทุกอย่างกำลังล่ม และถ้าถามว่าใครจะลุกขึ้นมาแทนเขาคำตอบตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลย ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน ฟุตบอล